มาหุงข้าวเป็ดนะครับ ก็เห็นวัวน้อยกำลังเพิ่งเกิดใหม่เลย แม่กำลังเลียลูกอยู่ แม่เขากำลังเลียลูกเขาอยู่ เพิ่งคลอดเมื่อกี้เลยล่ะ อันนี้เป็นวิถีธรรมชาติที่เขาคลอด อันนี้ได้เป็นท้องแรกนะครับ เป็นวัวสื่อ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยลูกเขาหัวแด่น แต่ยังไม่รู้ว่าผู้หรือเมีย นะลูกเขาค่อยๆขยับแล้ว ตบคลอดไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ โอ้ มือสั่น ตื่นเต้น เพิ่งเห็นวัวน้อยเกิดใหม่ เขากำลังเลียลูกเขานะครับ เขาจะเลียจนกว่า ผิวลูกเขาจะแห้งแล้วลูกเขาก็จะลุก ลุกแล้วก็จะเริ่มกระโดดกระโดดละ สังเกตลูกจะลูกเขาจะค่อยๆขยับ